มาแล้ว เอาแม่สวัสดีค่ะ แม่ลุงค่ะ ของแท้พี่แก้ม เอาคือไปเข้าบ้านผู้ชายสั้นสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้มาแล้ว ไปเช็คสาว มาแล้ว กินข้าวยังลูก
บอกออกอย่างใจใจ ใจใจไผว่าก็สร้าง เซ็กซี่ไผว่าก็สร้าง น้องใจทุกอย่างกับพอแล้ว
อุ๋งอิ๋งมาแล้ว ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะครับ พี่น้องครับ
หงส์ทองคะนองลำค่ะอาจารย์ ได้บ่คะ
เบ้ย สุดยอดเลย 36 ล้าน มาแล้วครับ รางวัล 36 ล้าน
ขอบคุณคุณพ่อนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ
อนิสาก็มา พี่ปันปันก็มานะครับ
เดี๋ยวรับตาไว้
ยังไม่ได้เอายางฮัดไว้บ่นั่นแม่นางเอกแม่ หงส์ทองคะนองลำ เบย
ซ้อมมาสะพอได้เลยพ่อ
สวัสดีครับพี่จี้ เพิ่นนอนอิ่มหลายบ่มื้อน่ะ เอ้ย สุดยอดเลย
สวัสดีนะ
ระบบแสงสีเสียงสุดยอดเลยครับมื้อนี้ครับ
สายลมแล้วก็ช่วยพัดน้อง สาวหงส์ทองออกมาร้องลำเพลิน โยกย้ายสรรเสริญ เรามาโยกย้ายสรรเสริญ ร้องลำเพลิน จะเป็นเสียงของเสียง เป็นเสียงซออ่อนๆ อีนางน้อง โอ้ยแม่ หัวใจหงส์ทองยังว่าง มีใครบ้างจะมาเป็นแฟน ถึงแม้ไม่หล่อเหลา ถึงแม้ไม่หล่อเหล ขอให้ใจและไม่ขอแค่รักนะแน่ที่จนกับจมนั่งก้มหน้าบ่สิยอมอยากห่วงกัน จนยังไม่ใช่ของสำคัญ ซึ่งกันและแค่นั้นเป็นพอ หากชอบแล้วนอนก็หงทองนั้นไปกอดนอน รับรักน้องสักหน่อย อยากให้คอยละเวว่าอาวรณ์เกี่ยวกันก็ละกันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก็ละนะสอนน้ำพี เป็นจังใดจึงได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องแค่เป็นยังอย่าลับตาสั่งกันเด้ออ้าย หงทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใจขอจอง หงทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใจขอจอง หัวใจดวงว่างเปล่าเสมอ ไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครแม้แฟนชอบที่จองห้องใจขอให้ผู้ใจรักจริง อย่ามาขออิงแล้วพี่ก็สิ่งไปหาแฟนใหม่ บ่จริงอายอย่าว่าว่า บ่เอาอายอย่าว่าละอย่ามาตัว หลอกล่อละพอกไม่แฟนกันเฮินละโตกันเฮินว่าได้ผู้ยกตน สีดาต้องได้ได้น้อย อย่าเล่นกับสู้ละเพียงกาเขาละอย่าอายขัดกันฮอนนั่นดอกและนาพี่ชายนา และนาพี่ชายนา ไอ้ห้องทองนางมักไอเด้ละออกทีมเฮแต่น้ำอาย
ฟ้อนพี่น้องฟ้อน นี่ บ่รอช้าครับ มาถึงก็จ้วดเลยครับพี่น้องครับ
จังใดจ้ะ
สุดยอด
อันวอนเจ้าพ่อพระราชนีค่ะ ก่อนเลย
อุ๋งอิ๋งมาถึงก็ไม่รอช้านะครับ จ้วดเลยครับ บ่าวเบียร์สวัสดีครับ
มาเด้อจ้า หล่ามาฮอดแล้วเด้อจ้า แม่จ้า พ่อจ้า
โอ้ย แสงสีวิบวับเลยครับ
สวัสดีพ่อนนท์ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า
โอ้ย โอ้ย ละวาสนา อีน้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพิน ใส่ผู้ใด โอ้ยแน่นอ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา ละมือหนึ่งนางยืนให้อยู่ริมบึงพลานชายบ่น้ำอ้อมก่อแกง ไปบัดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่เลาะบึง
ยูทูบเบอร์มานั่งเรียบร้อยใช่ไหม
แสนลำบึงย่อมือไหวสามที
ฮะ
กราบเจ้าพ่อ
<laughs>
ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงไหมคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้าพ่อ และอยู่ฟ้าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงนกฮูกเออ
นี่
เชิญให้อาย แม่นเต้าคือโอยเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยแน่นอ โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยนั่นละนานั่นละนา โอมพระไทยยอมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคงใจคนจรให้กับดวงร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัยเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนอ้ายนั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเด้ชายสาธุเด้อขอจะโอมบทคณะน้ำความคณะลิ้นห้องน้ำกองคือตีนดินพระลานก็เอินเดินแล้วเจ้านี้ใช่พี่จะทอดจังจิตหุ่นไว้เป็นนิดกูควรขอพรที่เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรแล้วไม่เคยครอบคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงพอจิตสุขตาอยู่กรุงเรื่องท้องทุ่งนากูจินน้ำตาอยู่หลังยังมีใช่พี่เจ้าพ่อไม่เห็นจากช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวใช่เธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกพ่อร้องไห้ทุกวันคืนเดียวใจได้เกี่ยวบอกให้เดียวแลมองมีแต่จ้องไว้พอใจได้เกี่ยวบอกให้เดียวแลมองมีแต่จ้องไว้พอรอแต่คนจากบ้านนั่นแล้วแต่คอยลูกมาน้อยเทียบใจพวกเขาก็ยังเบามันไปมันกองซาได้ได้น้องใคร รักเขาปล่อยประมาณเหมือนอ้อยน้ำตาลห่วงบ้านเสียเลยทุกใจเอ๋ยมันช้ำมันชอบก่อนจะพ่อจะบอกให้เขาคืนมากามาไม่แล้วว่ามีคนไหนเขาจะเอิ้นว่าป่าจะกลับมาวิคืนคืนบ้านเก่าเฮาก้มกับเจ้าองค์พ่อแม่สักวันเวลาข้าเมืองมิ่งเมืองมีน้ำเอิญมิ่งเมืองมีน้ำเอิญ
สุดยอดครับพี่น้องครับมาเลยครับ วัดมาบเตยตำบลมาบยำพรอำเภอเมืองอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับพี่น้องครับ คืนนี้พบกันแท้แน่นอนครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ